สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ ในวันนี้เราจะมาดูวิธีการสร้าง template function ที่สามารถรับ argument ต่างชนิดกันได้นะครับผม ก็คือว่าใน template function เนี้ยมันจะ generate function additional ก็คือเราจะทำการบวกกันครับ เรา pass argument ไป 2 ตัว มันทำการบวกกันแล้วก็ return ค่ามาให้เรา ดังนั้นผมต้องการให้มัน return ค่านะครับ อย่างในโอที่ผ่านมาเราจะมีสมมุติว่าถ้าเราจะบวกกันเราก็ต้องมีตัวแปร 2 ตัวใช่ไหมครับอย่างสมมุติว่าตรงนี้เราจะมี x กับ y นะครับผม แล้วผมก็จะทำการ print x กับ y ออกมาในเมื่อมันบวกกันโดยฟังก์ชัน add แบบนี้ครับ ซึ่ง add เนี่ยจะ generate จะให้ compiler generate ให้จากไอ้ฟังก์ชัน template ที่เราสร้างไว้นะครับผม ดังนั้นเราก็มาบอกให้ compiler รู้ว่า เฮ้ย compiler นี่นะฉันมี template อันหนึ่งนะ นี่นะที่ชื่อว่า เดี๋ยวนะครับ ต้องสร้าง class ให้มันก่อน ที่ชื่อว่า return t นะ แล้วก็ชื่อว่า add นะ แล้วตรงนี้ก็จะรับ t มา 2 ตัวนะครับผม เป็นชนิด type t compiler ก็บอกโอ้รับทราบครับท่าน ตรงนี้ผมก็จะมี t temp เราจะสร้าง temporary อันหนึงที่จะให้ temp เนี่ยให้เท่ากับ a plus b แค่นี้ครับ แล้วจากนั้นก็ return temp ไปซะ แค่นี้ผมก็จะลองรันดู มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เห็นไหมครับ 18 แต่ว่าถ้าสมมติว่าเกิด iy เนี่ยมันไม่ใช่ int นะครับผม มันเป็น double แล้วผมจะลองรันดูเห็นไหมครับ มันก็บอกว่า no matching function call แสดงว่าฟังก์ชันเนี่ยมันไม่มีครับ พอ compiler มันรันมาถึงตรงนี้ มันเจอฟังก์ชัน add โอเคครับ มันก็จะ generate function add แต่ว่าตรงนี้มันเป็นชนิดเดียวกันไงก็คือ t ใช่ไหมครับ ถ้าตรงนี้เป็น int ตรงนี้ก็จะต้องเป็น int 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 แล้วก็ return int นะครับผม แต่ถ้าตัวนี้เป็น int กับ double compiler เขาก็ไม่สามารถทำได้ครับ ดังนั้นเราก็จะต้องมีอีกชนิดหนึ่งที่เตรียมให้เขา ซึ่งก็คือต่างชนิดกับ t ผมก็จะมาเขียนตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ class s สมมุติให้เป็น s นะครับ ในตรงนี้ก็จะเป็น return t ใช่ไหมก็ return t ตรงนี้เราก็ได้ ta แล้วตรงนี้ก็จะต้องเป็น sb เห็นไหมครับซึ่ง t กับ s นี่มันต่างกัน ตรงนี้มันก็สามารถรับได้ละ ไม่ว่าถ้าสองอันนี้ถ้ามันต่างชนิดกันน่ะ มันก็จะรับถึงมันจะเป็นชนิดเดียวกัน มันก็จะรับได้นะครับผม แล้วมันก็จะ return เป็นชนิดอันแรกซึ่งก็คือชนิด int นะครับผม ถ้าตรงนี้มันเป็น 12 จุดแบบนี้นะครับ 45 ผมจะลองรันดูนะครับผม เราก็จะได้ 18 แต่ว่าถ้าสมมุติว่าชนิดแรกของเราเป็น double เนี่ย แล้วชนิดหลังของเราเป็น int เนี่ย เราก็จะได้ return เป็น double ใช่ไหมครับ ก็คือ 18.45 เหมือนตามนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยใช่ไหม แต่ข่าวร้ายนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าโค้ดแบบนี้เอาไปใช้งานจริง ๆ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเกิดค่า return ที่ไม่เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าบางคนเขาไม่รู้เขาบอกว่า อ๋อ add y บวก x ก็เท่ากับ x บวก y ใช่ไหมครับ แต่ว่ามัน return type ไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นฟังก์ชันนี้มันไม่มีประสิทธิภาพมากพอที่เราจะมาใช้งานโปรแกรมได้จริง แล้ววิธีแก้ปัญหาคือยังไง วิธีแก้ปัญหาคือแบบนี้นะครับ เราจะต้องมี temp เนี่ยที่มันเป็นสมมุติว่าตรงนี้เราไม่ใช่ t ครับ สมมติว่าตรงนี้เราเป็น void นะครับผม เราก็จะไม่รันตรงนี้ เราก็จะ print ตรงนี้ออกมาซะ แบบนี้นะครับ ก็คือ add x กับ y ตรงนี้ผมก็จะแทนที่จะเป็น return ผมก็ให้ print temp นะครับ แล้วก็ end line มันซะ ผมจะลอง run ดู มันออกใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ t เนี่ย ถ้าสมมุติว่า ก็ตรงนี้ก็ตกไปอยู่ในปัญหาเดิม ซึ่งก็คือว่าถ้าสมมติว่าเขา pass ตัวนี้เป็น int ก่อน เราคำตอบของเราก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่าตัวนี้เป็น x y เมื่อกี้เราได้ 18 กว่าตัวนี้เราได้ 18 เห็นไหมครับ ซึ่งมันไม่consistent กัน ก็หมายความว่ามันได้ผลไม่ตรงกันนะครับ วิธีแก้ปัญหาก็คือ temp เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น t กับหรือว่า s หรือว่า 2 อันอะไรมา ให้มันเปลี่ยนชนิดที่เป็นอันเดียวกันอย่างสมมติว่าตัวนี้เป็น int และตัวนี้เป็น double ใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่าตัวนี้บวกกันเนี่ย temp เนี่ยก็จะต้องเป็นชนิด double นะครับผม ถ้าสมมติว่าตัวนี้เป็น short แล้วก็ตัวนี้เป็นchar แบบนี้ครับ พอมันบวกกันเสร็จ มันก็น่าจะ return int ให้เราใช่ไหมครับ แล้วการทำแบบนั้นเราจะทำยังไง เพราะว่าใน template ตรงนี้ไม่ได้บอกไม่เห็นมีอะไรจะบอกไว้เลยใช่ไหมครับ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่า declare decl type แบบนี้นะครับ declare type แล้วตัวนี้ก็จะเป็น a plus b ตรงนี้หมายความว่าอะไร ตัวนี้หมายความว่าแบบนี้นะครับ ก็คือว่า item เนี่ยมันจะเป็นชนิดของ a บวก b ถ้าสมมติว่าตรงนี้เป็น int แล้วก็ตรงนี้เป็น double ใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้พอมันบวกกันแล้วก็จะได้ type นี้ ดังนั้น temp เนี้ยมันก็จะเป็น type double ซึ่งก็กับตรงนี้บวกตรงนี้ไม่ดังนั้นไม่ว่าเราจะ pass x หรือว่า y ยังไงมาก็ตาม เราก็จะได้ผลลัพธ์เป็น double ใช่ไหมครับ แต่ผมจะลองรันดู แต่ว่าโปรแกรมนี้รันไม่ผ่านเพราะว่ามันไม่เจอ declare type ตรงนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็น C++ 98 มันไม่ใช่ C++ 11 ซึ่งตัวนี้เป็น C++ 11 ผมจะลองโชว์ผลลัพธ์ตรงนี้ให้คุณดูนะครับ ผมจะ copy โค้ดตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็ไปรันที่ VC ซึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะวางไว้ตรงนี้ แล้วตรงนี้ผมจะลองรันดูเลยครับ แล้วมันก็จะมันขึ้นมาใช่ไหมครับ เราก็ต้อง dot c dot get ก่อนเพื่อให้โปรแกรมหยุดการทำงาน stop ไว้นิดนึง เพื่อให้เรากดปุ่มอะไรก็ได้ในคีย์บอร์ดครับ ผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ ตรงนี้เราได้ 18.45 ตรงนี้นะครับ 18.45 ก็คือว่าเป็น x กับ y แต่ทั้งที่ x ของเราเป็น int ใช่ไหมมันก็จะ return double ถ้าสมมติว่าผมเป็น y แล้วก็ x แบบนี้นะครับ y แล้วก็ x ผมจะลองรันดู ผมก็จะได้ค่าเหมือนเดิมเหมือนกันก็คือ 18.45 นะครับ แล้วก็แค่นี้แหละครับ ผมไม่อยากจะพูดอะไรมาก เฉพาะไอ้ตัวเนี้ย declare type เนี่ยมันก็มีปัญหาในตัวของมันอยู่ ดังนั้นเขาก็จะแก้ปัญหานี้โดยใช้ auto นะครับ แล้วก็ trailing return type นะครับ ซึ่งคืออะไรในที่นี้ผมจะมาพูดแบบนิดเดียวนะครับ ก็คือว่าถ้าตรงนี้คุณไม่ใช่ void เนี่ย แบบนี้ครับ ถ้าคุณต้องการจะ print ตัวนี้ออกมาก็คือ cout แล้วก็ at x y แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ End line มันซะ แล้วคุณอยากให้ตรงเนี้ยไม่ว่าจะเราจะใส่ int ก่อนหรือว่า double ก่อนให้มันออกมาเป็น double นะครับ ดังนั้น return type นี้มันก็จะเป็นชนิดเดียวกับตัวนี้ใช่ไหมครับ ผมก็จะ copy ตัวนี้มาแล้วก็จะมาวางแทนที่ไว้ แต่ว่ามันก็จะเกิดปัญหาอีกว่า เอ๊ะ แล้ว a บวก b นี้ มันคือ type อะไร เพราะว่าตอนมันรันเนี่ย มันยังไม่รู้จักว่า a บวก b คืออะไรจนกว่าเราจะ pass ตรงนี้มาถูกหรือเปล่าครับ ดังนั้นตรงนี้มันก็ไม่รู้ว่า อ้าว แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย แล้ว temp เนี่ย มันจะเป็น type return temp เนี่ย มันจะเป็น return อันเนี้ย แล้วอันนี้มันคือไม่รู้ มันไม่รู้ไง พอมันไม่รู้ มันก็เรียกฟังก์ชันไม่ได้นะครับผม ดังนั้นโปรแกรมมันก็จะรันไม่ได้ เขาก็แก้ปัญหานี้โดยการทำแบบนี้นะครับ prototype ของมัน อันนี้คือแบบข้างบนนี้เป็นแบบปัญหานะครับ แล้วตรงนี้วิธีแก้ก็คือว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับ ผมจะ copy แล้วผมก็จะวาง declare type เนี่ยให้มาอยู่ข้างหลังตรงนี้ซะ แบบนี้ใช่ไหมครับผม แล้วก็ใส่เครื่องหมายนี้ arrow แล้วก็ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น auto แบบนี้ครับ ตรงนี้มันจะหมายความว่า auto นี่นะ มันจะเป็น temporary ที่เก็บเอาพื้นที่ไว้ก่อน มันยังไม่รู้ว่ามันจะ assign อะไรไว้ตรงนี้ จากนั้นพอเรา pass a กับ b มาแล้ว มารู้แล้ว อ๋อ a เป็น int b เป็น double ดังนั้น type ตรงนี้มันก็น่าจะเป็น double ดังนั้น declare type a บวก b ตรงนี้มันก็จะเป็น double มันก็จะเอา double มาไว้ตรงนี้ เห็นไหมครับผม ซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องของ C++ 11 นะครับ ในวิดีโอซีรีส์ C++ นี้ผมจะพยายาม concentrate ที่ concept แล้วก็ basic ให้คุณเข้าใจภาษา C ก่อน ถ้าคุณสนใจเนื้อหาแบบ advanced มากกว่านี้ก็ไปหาในอินเทอร์เน็ตได้นะครับผม หรือว่าจะสอบถามไว้ข้างล่าง แต่ถึงคุณจะสอบถามไว้ข้างล่าง ผมก็ไปหาในอินเทอร์เน็ตแล้วมาตอบคุณอยู่ดี ก็จะเสียเวลานะครับ เสียเวลาคุณนะครับ ไม่ใช่เสียเวลาผม ดังนั้นทางที่ดีถ้าคุณต้องการข้อมูลเชิงลึกก็ค้นหาในอินเทอร์เน็ตเอานะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ